สวัสดีครับ อยู่กับผมติ๊กสะเดิดนะครับลำเพลินโชว์ Official ครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับผมมาแอบเบิ่งวงไงเขาจะโวกันครับผมไปเบิ่งบรรยากาศครับ สวัสดีครับ มาพึ่งพี่น้องครับเมื่อบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม มาหาเบิ่งวงไงเขาเจ้าครับ พี่น้องครับ มาดูวงใหญ่เขาเจ้าซ้อมกันครับ เบิ่งพี่น้องครับ ไปแอบดูกันไปแอบดูกัน ไปแอบดูกันครับ เขาเจ้าโซเหลอีหยังกันครับพี่น้อง อันนี้มองข้างหลังน่าจะหูครับผม เบิ่งข้างหลังหูเลยครับพี่น้อง เบิ่งข้างหลังกันทีว่าครับ สวัสดีครับ
แจ็คโซ่ครับพระเอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปที่ 45 ครับผม นี่ไอดอลผมเลยนะครับ
กดไปทายดาราพุ่น
ผู้ใดล่ะ
แกมันเป็นนอนสักแก้ม มันอันเมืดเมื่อละมื้อนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับ สวัสดีครับ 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 ครับผมลูกพี่มายังไงครับเนี่ย ผมไปจอดรถรอพี่อยู่ขอนแก่นเนี่ย
ที่แรก
ผมไม่เห็นรถตู้พี่ผ่านมาเลย
ที่แรกไอ้ขึ้นรถมาเลย
ครับ
เมื่อวานนี่ก็ย่างเอาอะ
เป็นยังขึ้นยังครับ
มันไม่หมองแล่นลง
มันไม่มีผมกับผมว่ามันเต้นขายรถเว้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเข็มไม่ใช่แคน
สวัสดีครับเซนนครับ
เปลี่ยนชื่อเข็มเป็นชื่ออันเต้าแคนวัน
ตึงตึงตึงนี่ครับผม พี่เข็มกมลชัยนะครับผม บัดนี้เราสิได้ไปกรุงเทพน้ำคือเขาได้บัดเราจะไปได้ไปกรุงเทพวีแล้วครับแล้วเจ้ากินก้อนก็ได้ครับกินก้อนก็ได้ บ่ไปแล้วลาออกแล้ว จะลาออกเลย
ไปเนี่ย
ฮะ
ไปไต้หวัน
เขาจะไปไต้หวัน เขาพากันไปไต้หนูจะไปไต้หวัน โอ้เฮียบ้า
ไปไต้หวัน
นี่พระเอกเข้าครับผม นี่ครับ สวัสดีครับเอาของมันก็มืดแท้
พี่น้องไม่กินมะพร้าวญี่ปุ่นครับ
ได้ยังกินครับ
ญี่ปุ่นครับผม
เปิดแฟนจังไหนวะ เป็นปะ เห็นปะเออเปิดแล้วแจ้งแล้วบัดนี้
สวัสดีพี่น้องครับผม
ครับผม
อาหารญี่ปุ่นครับผม
พี่น้องเคยเห็นในโทรทัศน์ป่ะครับนี่ อ่ะ รายการยังคนอดผีว้าย โอ้ยอย่าทำไม
มันเป็นคนแบบผีราคาผี
เออว้ายเหรียญน้ำจืดเอาเสียงพี่ไพยบัตรครับ
สวัสดีครับผมไพพุทธทอนครับนี่
เสียงไพได้อีกเสียงไพได้อีกครับ
ในผู้เดียวครับ
ในผู้เดียวไพบอกครับ
ในเจ้าของ
เอาลงไปดูใจเดี๋ยวผม รถผู้ใดครับเนี่ย บ่ ป้าดพี่น้อง
พอได้นั่งโอ้มันพอได้นอน
โอ้มันมาเมนนางแล้วนอนเลยเดี๋ยวบ่ต้องงอไผเลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย
พ่อบ่ได้เศร้าที่สุด
เอาถุงยางถุงยางถุงยาง อุ้ยเกือบแล้วเกือบหลุด บรรยากาศยามมื้อแลงสวัสดีพ่อยุทธครับ พ่อยงยุทธนะครับผม
แสดงว่าพระเอกเข็มนี่ใส่คำบอกว่าจวบข่อยริ้วๆว่าเขาว่าจะมาเคลียร์ครับ
ผมบอกว่าเป็นผมด่าพ่อ
บ่ว่ามันมีเรื่องเงิน
มาเบิ่งอันเขาเจ้าโซกันครับพี่น้องครับ
ไอ้หมาพะนะว่า
พ่อเป่ายางน้ำ
ไม่ไร แต่ว่ามาเคลียร์กับเป็นไรด่วนไปว่าอย่างพระเอกเข็มเนี่ยดิ
ลูกพี่เข็มสิไปไต้หวันนะครับลูกพี่เข็มสิไปไต้หวัน
บอสใส่หน้าชอบบ่จะดิ
สวัสดีพี่แก้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอ้าไอ้ข่อยไปใส่พี่เข็มไอ้ข่อยไปใส่
ตัวนึง
ไอ้ข่อย
เบิดไป
ไปหาจีไก่บ่ไปทางไหน โทรไปก็บ่รับเลยเด้
โอ้โหอดีตไทยไก่ปนิชุบ
สวัสดีครับผมถ่ายน้ำนะครับถ่ายน้ำเลย ครับผมสวัสดีครับ
ต้องดูว่าเป็น ผู้หรือเมีย
ตัวเดียวก็ไม่ให้เขาไม่อีกสองตัวคนก็ไม่ได้เกิดล้วนแล้ว
ผู้ชื่อยาย่า
เห็นหุ่มกันยังมันเงินนะก็เลยยางมา
อยู่ไหนก็คือบอกไม่ไทยอีกเนี้ย
เอาอัน
เอานอนแล้วบ่
ไปแล้วครับน้องเยา
ก็เออนี่ยังก็ผู้ต้องบ่
กูต้อง
คนบอกว่าเห็นเราได้ในอัน YouTube บ้านนี้เราดังไปน้ำหมาหลด
เป็นแม่นม
แม่นมมา
นมหมา
นมเป็นยังก่อน
นมหมา
แค่นมแมวเซ่ไอติมนี่บ่
บ่อันนมแมวเนี่ยกินได้อันนี้ผู้ต้อง
โอ้พาวงแล้ว
นี่จะหันไป
ไม่ได้หันหรอก
ซอกเป็นยังไงกันยืนบังเนี่ย
กำลังโศกกันเลี้ยง
พระเอกเข็มพระเอกเข็มมาข่อยอายหมาพอเอ้ยพะนะ
เอาแล้วสิเรียกว่าดากหมาจะไล่ผู้ตัว วาสนา วาสนา บักแข้งได้หอ20,000เจะคว้าของเดาจนว่าแอวหัก ไม่ได้แจ็คบาทป้าผ้าของเรียกดากหมานะพะนะ
มาเดียแล้วหัน
มันขี่หัวกันแล้วมั้ง
เดี๋ยวมึงไม่ความได้ไอ้
ไฟแม่ขนาดไทยทั้งหลังเลยเนี่ยยังแม่งามขนาดเลยวะเนี่ยเบิ่งทำนี่เป็นของไฟ
ว่าหันแล้วบอกโม่บอกวันนี้เราจะเจอเชี่ยวบอก
เห็นผู้จัดการบ่ผู้จัดการมาเที่ยวว่านบ่ ผู้จัดการมาเที่ยวแสนแตก
ขี่หัวท้ายหนาไหม ได้เกิดถ้าทุกมือนี่เหรอ
คลิปเดียวเลย
พ่อสิว่าเอาขี่ม้าท่าหน้าบ่รอบเลย
บักพีก
เอาพระผู้จัดการเดียวมามือเดียวเนาะบอกว่าอยากให้ก็มื่นแตกดิ อยากให้มื่นแตก
ปืนเขาไม่ได้กินอย่างเรากิน
ขิงว่าไปนาได้แสนแตกเจ้าเลี้ยดากหมาเจ้าได้หลายก็ขิงว่าอีก
ล้านนึงแตกเลยคลิปนี้ไป
บอกแล้วก็ไปซื้อเนี่ย
คลิปลานแตกเลย
เดี๋ยวไปอีก
มันไม่เป็นไรหรอกเลี้ยงวัวยังกินเลย
เห็นไฟซื้อเลยบ่
หมาเอง
ผมคอ
เกี่ยงง่วง
เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเนาะ
ตัดดอกได้โจ
ให้เอ็มเด้อเบอร์ให้เอ็มนี่ดีบ่เห็นเวที
ผมคลิปนี้ไม่มีอะไรครับมาถ่ายไปลูกพี่เข็มกินมาม่า
เอาเรื่องเลี้ยดักมา
เราสิไปต่างประเทศเราสิกินมาม่าครับผมพี่น้องต้องฝึกไว้ฝึกไว้
อันนี้เลยดิ
เดี๋ยวลองดากรุด
ครับผมพี่น้องครับผม
ฝากพี่น้องครับนี่ละเขาที่ไล่สดกลุ่มปิดวันที่ 24 กันยายนนี้แต่วัน 22ที่เปิด
ครับ
ครับให้พี่น้องเห็นก่อนใครในกลุ่มปิด
วันที่22เลยป่ะ
22ครับ
เปิดเห็นดักเลย
อันแม่แบบนี้แม่นบ่ครับนี่อันแม่แบบ
ว้ายยังเนี่ยโอ้ย
เอาหันไป
เอาพี่น้องเอาเอ้ยเนาะ
เออเอา
เอาหันไปหันไปพี่น้องหันไป
ปลาที่ได้ปะนี่ติ
อ๋อ
เฮ็ดได้ปะนี่ติ
เฮ็ดได้จังได
พรุ่งนี้3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
เอาไปใส่วงสองน้ำเนี่ยจากสองสามจอนะ
โอ้แต่มันก็หลายแล้วมันสองอะไร
วงสองก็เฮ็ดได้ไหมครับเนี่ยแบบนี้วงสองเฮ็ดได้บ่ครับแบบนี้
ได้
นั่นเห็นปะเอาอันมือนะพี่น้องเด้อเขากุมปิดได้เลยครับผมอันเดียวครับ
เอาเถอะ
เสียนุ่นต้องให้บอมวน
149 บาท
ครับผม
เขาจะเริ่มไล่
ก่อนใคร
เลย
ครับผมมืออื่นเลยผู้ใดอยู่ในกลุ่มปิดเท่านั้นนะครับพี่น้อง แล้วก็วันที่26เอ้ย24นะครับเนาะเจอเต็มๆ24นี่
แม่นครับ
เต็มวงนะครับ ที่เดิมครับ
เพชรแพงวันที่24ครับอยู่ที่สนามบ้านแพง
สนามบ้านแพง
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังกับว่า เปิดใจไอ้เข็มเนาะ
แทนมาเคลียร์
กับพี่น้องบ่เคยเห็นนมหมากันเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่ง
ผมก็บ่รู้นะครับว่าเขาจะโวยยังกัน ผมก็ถือกล่องมาทายเขาเจ้าเลยนะครับ
อันนี้
ผู้ใด
พาดูนมหมา
ผู้ใดบ่เคยเห็นนมหมาได้จะพาเบิ่ง
เกิดอะไรขึ้นบ่ว่ายังก่อน
นมหมา
แทบช็อกพี่เข็มดูดนมหมา
แม่นธรรมดาหมามันสิมีจักนมจักเต่าอะพ่อ
เขาลงเขาเขียนที่ไหนอยู่บ่
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเอาจากเลียว
เอาเจ้าเป็นผู้กินนมหมาเจ้าจีก็ต้องบอกที่
8หรือ10
พี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้สมิสก่อนครับผม
แปดแปด
แปดบ่
คลิปนี้ก็มา ก็ลงหัวมวลกับทีมงานลูกพี่ครับผม
มีนมจากเต้าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ
ครับผม โอเคครับ
กูเคยกินนมหมานี่
โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม